ม เรื่องราวต่อไปค่ะ พาคุณผู้ชมไปปิดท้ายเรื่องสวยๆ งามๆ ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ กับการจัดกิจกรรมเสวนามองอนาคตนครสวรรค์เมืองแห่งศิลปะค่ะ ทางด้านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นะคะ นายทวีเสริมภักดีกุลค่ะ เป็นประธานเปิดกิจกรรมเสวนามองอนาคตนครสวรรค์เมืองแห่งศิลปะ โดยมีทางด้านของท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ นายกเทศมนตรีนครสวรรค์ พร้อมด้วยคณะผู้เสวนา นักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ อีกทั้งยังเดินชมงานศิลปะของน้องๆนะคะ ซึ่งแต่ละชิ้นงานบอกเลยนะคะ ว่าแตกต่างกันออกไป สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นตัวตนในการสร้างงานศิลปะของน้องๆนั่นเองค่ะ
ทั้งนี้นะคะก็ได้มีการบรรยายในเรื่องของการออกแบบเมืองศิลปะ และการเสวนาในหัวข้อเรื่อง มองอนาคตนครสวรรค์เมืองแห่งศิลปะ ที่ได้รับเกียรติจากวิทยากรมาบรรยายให้ความรู้แก่นักศึกษา ไม่ว่าจะเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ ศิลปินร่วมสมัยดีเด่น รางวัลศิลปธรและคณะอาจารย์ และการสนับสนุนอนาคตนครสวรรค์เมืองแห่งศิลปะค่ะ มองอนาคตเมืองนครสวรรค์เมืองแห่งศิลปะเนี่ยถือว่าเป็นเกิดขึ้นมานะคะเพื่อเป็นการพัฒนาสู่ความยั่งยืน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะพัฒนารูปแบบใหม่นะคะให้มีกลยุทธ์ในการสร้างยุทธศาสตร์ การพัฒนาเมืองศิลปะนานาชาติ และการสร้างข้อตกลงร่วมกัน เพื่อเป็นการยกระดับเศรษฐกิจท้องถิ่น และดึงดูดคนที่สนใจในเรื่องของงานศิลปะ นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติ รวมไปถึงยังเป็นการส่งเสริมนะคะการสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในท้องถิ่นด้วยค่ะ
งาน